สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มมุมสบายก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ 2.1 นะครับ ในเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันเหมือนเดิมนักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปและที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่1นะครับข้อ1ใหญ่ก็คือ เขียนตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับต่อไปนี้นะครับ ตัวแรกเลยก็คือตัวประกอบข้อที่1นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ 26 นะครับ ถามว่าตัวประกอบคืออะไร ตัวประกอบก็คือจำนวนนับ ที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ในข้อที่1ก็คือจำนวนนับที่สามารถหาร 26 ได้ลงตัว ได้แก่ตัวไหนบ้างครับ ก็จะมี 1 แน่นอนนะครับ 1 เป็นตัวประกอบของทุกจำนวนนะครับ 2 2 ก็ได้ 3 ได้ไหมครับ 3 ไม่ได้ 4 ไม่ได้ 5 ไม่ได้ 6 ก็ไม่ได้ 7 8 9 10 ไม่ได้ 11 12 ก็ 13 ได้นะครับ 13 ถ้าถึง 13 แล้วก็เป็นครึ่งหนึ่งของ 26 แล้วใช่ไหมครับ ก็สุดท้ายก็เป็น 26 เห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับ ต่อไปตัวประกอบทั้งหมดของ 19 คือจำนวนนับที่สามารถหาร 19 ได้แน่นอนครับ 1 เป็นตัวประกอบของทุกตัวอยู่แล้ว ก็มีแค่ 1 กับ 19 นะครับ ที่หาร 19 ได้ลงตัวนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ ตัวประกอบของ 28 ตัวประกอบทั้งหมดของ 28 แน่นอนครับ 1 แล้วก็จะมี 2 2 ก็จะคูณกับ 14 ก็ได้ 28 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 4 4 7 28 4 แล้วก็ต้อง 7 นะครับ 7 แล้วก็ 14 14 เป็นครึ่งหนึ่งของ 28 แล้วตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น 28 นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับ ก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ต่อไปข้อที่ 4 ครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ 45 ก็คือจำนวนนับที่สามารถหาร 45 ได้ลงตัวนั่นเองนะครับ ก็จะมี 1 อยู่แล้วนะครับ 1 เป็นตัวประกอบของทุกตัวนะครับ 2 อะไรครับ 3 4 ได้ไหม 4 ไม่ได้ 5 ก็ไม่ได้ 6 6 ได้นะครับ 6 แล้วก็ 7 ไม่ได้ 8 ไม่ได้ 9 9 ได้ 9 6 54 ใช่ไหมครับ 9 ต่อไปก็ 18 นักเรียนดูในสูตรคูณก็ได้นะครับ 18 แล้วก็ 27 27 คูณ 2 ก็จะเป็น 54 นะครับ พอ 27 เป็นครึ่งหนึ่งของ 54 แล้วสุดท้ายก็ต้องเป็น 54 นะครับ ต่อไปข้อที่ 5 ตัวประกอบทั้งหมดของ 100 แน่นอนครับ 1 2 4 ก็ 25 คูณ 4 เป็น 100 5 คูณ 20 แล้วก็ 10 20 25 ใช่ไหมครับ 50 สุดท้ายก็คือ 100 นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวประกอบนะครับของทุกจำนวนตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 เนี่ยจะมี 1 กับตัวของมันเองเป็นตัวประกอบอยู่แล้วใช่ไหมครับนะครับข้อสังเกตนักเรียนอาจจะได้เรียน ละเอียดขึ้นใน แบบฝึกหัดต่อไปชั้นต่อไปนะครับต่อมาเรามาดูข้อ 2 ใหญ่นะครับจำนวนนับที่กำหนด เป็นตัวประกอบของจำนวนนับใดบ้างนะครับ11 เป็นตัวประกอบของจำนวนนับใดบ้างก็คือ 11 หารอะไรได้ลงตัวนั่นเองใช่ไหมครับก็ต้องหาร 11 ได้อยู่แล้วนะครับ22 33 ใช่ไหมครับ 44 55 ได้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ครูขอเป็นจุดจุดจุดไว้เลยก็คือได้อีกเยอะนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 5 เป็นตัวประกอบของอะไรบ้างแน่นอนก็ 5 ใช่ไหมครับ 10 ได้ไหม5หาร 10 ได้ไหมครับได้นะครับ 15 20 25ไปเรื่อยๆนะครับได้อีกนะครับ ต่อไป 20 เป็นตัวประกอบของ จำนวนใดบ้างแน่นอนก็ต้องเป็น 20 20 หารได้อีกครับ 40 60 ใช่ไหมครับที่ 20 หารได้ลงตัว 80 100 นะครับก็ไปได้อีกเยอะเรื่อยๆนะครับ ง่ายไหมครับต่อไป 13 13 ก็คือ 13 1 เป็น 13 13 2 ก็เป็นต้องเป็น 26 ใช่ไหมครับ26 เราก็ต้องเป็น 39 ใช่ไหมครับ 39 แล้วก็เป็นเท่าไหร่ครับ 52นะครับก็ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายของข้อ 2 ใหญ่นะครับ 100 เป็นตัวประกอบของ อะไรบ้างก็เป็น 100 แน่นอนใช่ไหมครับ 200 300 400ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับก็คูณไปเรื่อยนั่นเองนะครับ เรามาดู ต่อไปข้อที่ 3เติมคำตอบนะครับ เรามาตอบคำถามกันนะครับ 5 เป็นตัวประกอบของ 35ใช่ไหมครับเพราะอะไร แน่นอนครับก็เพราะ 5 ใช่ไหมครับ5หาร 35 ได้ลงตัวนะครับเพราะอะไรเพราะ 5 นะครับ หาร 35 ได้ลงตัว ได้ลงตัวเพราะว่าอะไร เพราะตัวประกอบ ก็คือ จำนวนที่หารจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวนะครับ ต่อไป 7 เป็นตัวประกอบของ 63 เพราะอะไร เพราะว่า 7 หาร 63 ได้ลงตัว นะครับ ต่อไป 8 เป็นตัวประกอบของ 96 เพราะอะไร เพราะ 8 หาร 96 ได้ลงตัว นะครับ ข้อ 4 12 เป็นตัวประกอบของ 60 เพราะอะไรก็เหตุผลเดียวกันนะครับ ก็เพราะ 12 หาร 60 ได้ลงตัวนะครับ ต่อไป 9 เป็นตัวประกอบของ 72 เพราะอะไร แน่นอนครับก็เพราะ 9 หาร 72 ได้ ลงตัวนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ตัวประกอบของ 20 ที่น้อยกว่า 10ก็คือไม่เกิน 10 นะครับ ที่หาร 20 ได้ลงตัวก็จะมี 1 ใช่ไหมครับ 2 3 ได้ไหมไม่ได้ 4 4 ได้ 5 ก็ได้ นะครับ หมดหรือยังครับ หมดแล้วนะครับ มีแค่ 4 จำนวนนะครับที่น้อยกว่า 10 นะครับ หลังจาก 5 ไปก็ต้องเป็น 10ก็ไม่น้อยกว่า 10 แล้ว ต่อไปข้อที่ 7 ตัวประกอบของ 84 ที่น้อยกว่า 30ก็มี 1 ใช่ไหมครับ 2 3 ก็หาร 84 ได้ 4 ก็ใช่ 5 ไม่ใช่ 6 ก็ได้ 7 ก็ได้ 8 ไม่ได้ 9 ไม่ได้ 10 11 ไม่ได้ก็ต้องเป็น 12 7 12 เป็น 84 ใช่ไหมครับ 12 ก็ 14 14 ก็ได้ 21 สุดท้ายก็เป็น 28 นะครับ ที่น้อยกว่า 30 ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ต่อไปข้อที่ 8 ข้อที่ 8 ตัวประกอบของ 65 ที่มากกว่า 5 ก็จะมี ให้มากกว่า 5 ใช่ไหมครับ ก็เป็น 13 13 แล้วก็ 65 เลยนะครับ เพราะตัวประกอบของ 65 มีแค่ 1 5 13 และ 65 ที่มากกว่า 5 ก็มีอยู่ 2 จำนวนนะครับ ต่อไปข้อที่ 9 ตัวประกอบของ 108 ที่มากกว่า 6 และต้องน้อยกว่า 27 ก็จะมีอะไรครับ มากกว่า 6 9 12 9 เป็น 108 ใน 9 ได้ 12 ใช่ไหมครับ สุดท้ายก็คือและ 18 นะครับ นอกนั้นก็ ไม่ใช่แล้วนะครับ น้อยกว่า 6 และก็ มากกว่า 27 นะครับ ระหว่างมากกว่า 6 และแต่น้อยกว่า 27 ก็มีอยู่เท่านี้ ต่อไปข้อที่ 10 นะครับ ตัวประกอบของ 45 ที่มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 15 ก็จะมีเท่าไหร่ครับ 3 ได้ไหม ได้ 3 5 ก็ได้นะครับ และเลยแล้วกัน และ 9 ใช่ไหมครับ เพราะว่าต่อไปก็คือ 15 ก็ ไม่น้อยกว่า 15 แล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็สรุปนะครับ ตัวประกอบก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวนะครับ แน่นอนก็มี 1 กับตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากนักเรียนฝึกทำบ่อยๆนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ถ้าสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครูอุ้มได้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ